สวัสดีครับผมขณะนี้เพื่อนๆกำลังอยู่ในรายการคุยกันวันละตัวนะครับผมกับผม AKA เมามาโมสเตตัสแตะขอบฟ้าบุรุษที่มีไฟแรงกล้าปรารถนาที่จะไขว่คว้าอิสรภาพทางการเงินนะครับผมวันนี้เรากลับมาอยู่กันที่ หุ้น OR นะครับผมซึ่งต้องบอกว่าโอ้โห คือพยายามแกะมากๆเลยนะ OR เนี่ยมองว่าเป็น Expanded Bearish Cycle 8 wave นะครับผมมาถึง wave ที่ 6 wave ที่ 7 นะครับผมไม่ยอมขึ้นไป wave ที่ 8 ซะงั้นทำ low ใหม่นะครับโอ้โห ล่าสุดที่ผมเข้ามานะครับผมมองว่าเป็น Descending Triangle แล้วแหละคือจังหวะที่เขาลงมาแถว19 บาท แถว19 บาทแถว20 บาทผมมองว่าเฮ้ย จังหวะนี้มันต้องเด้งขึ้นไป อีกรอบหนึ่งนะจากเส้น trend line ที่กดลงมาจบขึ้น E แล้วค่อยเป็น descending triangle แล้วค่อยลงมาเลยนะครับผม เนี่ยจบขึ้น E ที่แถว2 บาท20 บาท 50 ตังค์เนี่ยนะครับผม ขึ้นข้างในมันจะครบเนาะแล้วมันค่อยย่อลงมานะครับผม แต่ว่ามันพรึบลงมาเลยนะครับผมนะผมถอยกราฟออกมาก็คือเห็นเลยแบบอ๋อ นี่ไง พี่เขามาจากตรงนี้เลยนะ เอ็ม เนี่ย เดี๋ยวผมขอเลื่อนนะครับ A B C D E มันเลยจบไง แล้วก็เป็น descending นั่นแหละนะครับผม descending triangle นั่นแหละนะครับผม นะ A B C D E เนาะ แล้วก็ย่อลงมานะครับผม เรียบร้อยเลยนะครับ นะ RSI นะครับผมตอนนี้ ก็ยังยกโลอยู่นะครับผมยกโลเบาๆเป็น bullish Divergence เบาๆนะครับผม RSI นะอาจจะซูมเข้ามาซูมเข้ามา วันพุธนะครับผมเด้งขึ้นมาแท่งเขียวปีเลยนะครับผม หลังจากทำ doji นะครับผม doji star bullish เนี่ยเห็นไหม เขามองว่าเฮ้ยมันกลับตัวแท่งนี้มันแท่งกลับตัวก็กลับตัวขึ้นมานะครับผมแล้วก็มาพักอยู่ที่แถว18 บาท 60 ตังค์นะครับผมแนวรับที่ผมเคยทิ้งไว้ตรงนี้ นะ ก็มาพักอยู่ตรงนี้แต่โลใหม่ที่เขาทำก็คือ17บาท60ตังค์ถามว่า OR จบหรือยัง OR จะลงต่อไหม คำถามนี้นะครับผมคือต้องบอกว่า มันเป็นโลใหม่เพื่อนๆเขา sideway down นะครับผม คือมัน ไม่สามารถที่จะบอกได้เลยนะครับผมว่ามันจะไปจบอยู่ตรงไหนนะครับผมนอกจากแบบเข้าไป <coughs> ดูนะครับผมว่า เนี่ยหุ้นของเขาเนี่ย มูลค่าพื้นฐานเนี่ยนะครับผมมันควรที่จะอยู่เท่าไหร่ แต่นะครับผม17บาท60เนี่ยเราได้โลใหม่แล้วนะครับผม เพราะฉะนั้น จากแนวรับของเราเนี่ยเคยเป็นแนวต้านนะครับผมตอนนี้ก็กลายมาเป็นแนวรับใหม่ก็คือ18บาท60ตังค์แล้วก็18บาท40ตังค์นะครับผม คือผมก็มาแกะกราฟให้เพื่อนๆดูนะครับผมนะ คือต้องยืนให้ได้นะครับผม MACD ใน Time Frame Day ตอนนี้ตัดเส้น Signal แล้ว ถามว่า OR ใกล้จบไหมคือมัน RSI ก็ทำ Bullish Divergence นะครับผมลงมาก็ลงมาลึกกว่า IPO แล้วด้วยนะครับผม IPO นี่18บาทพี่เขาลงมา17บาท60ตังค์นะครับ นะคือใครแบบตกรถตอน IPO นะซื้อแบบถูกกว่า IPO อีกนะครับผมเจ็บช้ำไหม คนที่ยังไม่ขาย <laughs> ที่มาคนที่ถือมาเนี่ยนะครับผม นะ เพราะฉะนั้นนะครับผมสำคัญนะครับผม OR นะครับ18บาท60ตังค์นะครับผมต้องถือให้ได้นะครับผมมีอยู่2อย่างคนที่ติดนะครับผมถามว่าติดอยู่ที่เท่าไหร่ OR ถ้าติดแถว20บาทได้19บาทถือไว้ก่อน ไม่ต้องไปถัว นะครับผมถือไว้เฉยๆเลยถ้าจะไปก็ไปไม่ไปก็ไม่เป็นไรนะครับผม ไม่ไปก็เดี๋ยวรอดูจนกว่ามันจะมีแท่งกลับตัวแบบชัดๆนะครับผมแต่แท่งนี้ก็เป็นแท่งกลับตัวนะเนี่ยโดจิเนี่ยนะครับ นะ คือมันลงมาแตะ17บาท60ตังค์นี่2วันเลยแล้วก็มีการซื้อดึงกันไปแท่งนี้เป็น hammer ด้วยนะครับผม นะครับ ก็หวังว่าเขาจะอยู่นะครับผมรับอยู่ได้นะครับ18บาท60ตังค์แล้วก็18บาท40ตังค์เนาะ ถ้าเขายกขึ้นไปได้ก็แนวต้านต่อไปก็19บาท60ตังค์20บาทนะครับผมถ้าขึ้นไปยืนแถว20บาทได้ก็ เส้น EMA 50 วันจะ support นะครับผมขึ้นไปชนฐาน descending triangle ด้วยนะครับผม คือเนี่ยอย่างเขาทำ pattern descending triangle เนี่ยนะครับผม คือเราก็พอรู้ว่าเฮ้ยถ้าทรงเนี้ยร่วงแน่ๆนะครับผมคือมันรู้แหละว่าร่วงแต่มันจะไปจบตรงไหนเนี่ยนะครับผม มันก็เป็นประเด็นอีกประเด็นหนึ่งนะครับผม นะ อีกวิธีหนึ่งก็คือตี Fibo นะครับผมนะตีใส่คลื่นมันเลยนะตีอัดลงมาเนี่ยนะครับผม ใส่คลื่น descending นี้เลยนะครับผม ก็จะเห็นแนวรับอีกที่หนึ่งนะครับผม ก็คือ16บาท50ตังค์ ตรงนี้เลยนะ คือผมตี Fibo ลงมานะครับผมมันเป็น กราฟเทคนิคนะครับ เป็นแนวรับที่มีนัยยะจากการตี Fibo นะครับผม16บาท50นะ ส่วนปัจจัยพื้นฐานเนี่ยนะครับผมแต่ถ้าเกิดผมรู้อะไรก็เดี๋ยวผมจะมาทยอยมาอัปเดตให้อีกทีหนึ่งนะครับผมเพราะว่าผมไม่ได้ชี้นำนะครับผมอันนี้ผมเน้นมาแชร์นะครับผมก็16บาท50ตังค์เลยอะ ถ้าหลุด17บาท60ตังค์รอบนี้ก็16บาท50ตังค์ นะครับ เห็นแน่ๆนะอันนี้คือผมตีจากคลื่นที่เขาทำ descending triangle นะลงมานะครับผม นะครับ ก็น่าจะเจอถ้า17บาท60ตังค์รับไม่อยู่ กลิ่นก็คือหลุด11บาท4หลุด18บาท40ตังค์นะครับผมถ้าหลุด18บาท40ตังค์เนี่ย คือให้สันนิษฐานไปเลยว่า17บาท60ตังค์เนี่ยเป็นแนวรับต่อไป แน่นอนนะครับผมแล้วก็มีความเป็นไปได้สูงที่จะรับไม่อยู่นะครับผม สำหรับ OR เนาะ สำหรับคนเล่นสั้นนะครับผม สำหรับคนเล่นสั้น จังหวะนี้เข้าได้นะครับผม เข้าไปดู time frame ย่อยๆก็ได้ถ้ามันยืนได้18บาท60ตังค์ก็เข้าได้แนวตั้งก็18บาท19บาท60ตังค์แล้วก็20บาทเนาะแล้วก็20บาท50ตังค์นะครับผมจุดตัดขาดทุนก็17บาท60นะครับผมถ้าลงมาแตะย่อมๆมองแถวนี้ก็มีความเป็นไปได้สูงที่จะลงมา16บาท50ตังค์นะครับ ส่วนจะจบไหมจะ bottom หรือยังเนี่ยก็มีสงครามเข้ามาอีกนะครับ มีสงครามอิหร่านเข้ามานะครับผม ตอนนี้ดอลลาร์ก็ อ่อนนะครับผมบาทเริ่มแข็งนะครับผม รู้แค่ว่า ถ้าบาท เริ่มแข็งเนี่ยนะครับผม sentiment ของตลาดหุ้นไทยเนี่ยก็มีความเป็นไปได้ที่อาทิตย์หน้านะครับผมมันจะเขียวปีนะครับ นะครับผม คือ OR เนี่ย ดูตรงเมาส์ผมนะ หลังจากที่เขายังทำ bullish Divergence อยู่ไม่ได้เสียทรงอะไรมากนะครับผม RSI เนี่ยเพิ่งผ่านจุด oversold มานะครับผม คือถ้าเด้งเนี่ยมันก็ไม่แปลกอะไรส่วนเด้งแล้วเนี่ยเขาจะยืนได้ไหม18บาท60ตังค์18บาท40ตังค์เนี่ยเราค่อยดูกัน ถ้ายืนได้ก็19บาท60ตังค์นะครับแนวต้านแล้วก็20บาทถ้ายืนไม่ได้ก็ ผมมอง16บาท50ตังค์เลยนะสำหรับ OR ส่วนในใจลึกๆของผมนะครับผมถ้าให้ผมแทงนะ สำหรับ OR นะครับผมถ้าให้ผมแทงนะ ผมมองว่าเขาน่าจะยืนได้นะครับผมแล้วก็ไป19บาท60ตังค์ แล้วก็ไป20บาทก่อนไปชนฐานของ descending ถึงตอนนั้นเราค่อยมาว่ากันนะครับผม อันนี้คือถ้าให้ผมสับเลยนะถ้าให้ผมฟันธงเลยเนี่ยนะครับผม แต่ผมก็ไม่ได้ชี้นำนะครับผมอันนี้เป็นความคิดส่วนตัวของผมนะเป็นไอเดียของผมนะครับผมแต่ถ้าเกิด18บาท60ตังค์ยืนไม่ได้18บาท40ตังค์ยืนไม่ได้แล้วก็ หลุดลงมาก็17บาท60ตังค์รอบนี้น่าจะเอาไม่อยู่นะครับผมเขาจะทำอย่างนี้นะครับ ย่อ เด้งขึ้นไป แล้วก็เนี่ย นะครับผม นะ แน่นอนถ้าทรงนี้ก็คือลงมาอย่างนี้แน่นอนก็16บาท50ตังค์ครับแนวรับต่อไปนะครับผมสำหรับ OR เนาะ นะครับผมคือมอง OR เนี่ยนะครับผมคือเขาเป็น สถานี ขายน้ำมันนะครับผมแต่หลังๆมาเนี่ยนะครับผม เขาก็แบบมีความหวังเกี่ยวกับ นอนออยนั่นแหละก็อย่างกาแฟเอ่ยร้านขายของฝากเอ่ยนะครับผมพื้นที่ให้เช่าเอ่ยนะครับ ซึ่งถ้าเมื่อไหร่นะครับ OR เนี่ยทำให้คนรู้แบบเฮ้ย OR คือหุ้นอะไร ตอบให้มันได้อะ ว่ามันเป็นหุ้นอะไรนะครับผม ถ้าเขาบอกว่าOR ก็คือ Amazon ไง กาแฟ Amazon ไงนะครับผมแต่เนี่ยคือเขายังมองว่า OR มันคือน้ำมันเลยแล้วทีนี้ รถ EV เนี่ยนะครับผมคือมันก็มาแรงมาก นะครับผมเขาก็มองว่ามันอาจจะเป็นขาลง ของรถสันดาปหรือเปล่านะครับผม ปั๊มน้ำมันเนี่ยในอนาคตอาจจะต้องกลายมาเป็น สถานีชาร์จรถ EV ไหมนะครับผม ในขณะที่เขากำลังพูดถึง คาร์บอนเครดิตกัน เริ่มหนาหูแล้วนะครับผม นะ มันก็ยังเป็นคำถามอยู่สำหรับ OR นะครับผมหุ้นเขาก็ไหลลงมาอย่างเงี้ยแหละนะครับ แต่ถ้าจะบอกว่า ถ้างั้น Amazon เป็นตัวชูโรงเลยได้ไหมนะครับผมกาแฟเนี่ยมาจิ้นก็ดีนะครับผม คือการขยายตัวมันก็ ยังน้อยอยู่นะครับผมคือมันขยายตัวลดลงนะครับผมแล้วก็มีคู่แข่งนะครับผมเพิ่มขึ้นมาค่อนข้างที่จะเยอะนะครับผมไม่ว่าจะเป็นอินเทอร์นินเอยนะครับผม กาแฟพันธุ์ไทยเอยนะครับผม มันก็ ตีคู่ขึ้นมานะครับผมแย่ง Market Share นะครับผมนะ OR ก็เลยค่อนข้างที่จะ มีคำถามเยอะนะครับผมว่าอนาคตของเขาเนี่ย OR เนี่ยมันจะ เป็นโอกาสไหมนะครับผม <laughs> นะครับสำหรับ OR นี่แหละครับสภาพราคาของหุ้นของเขามันก็เลยสะท้อนออกมาประมาณนี้แหละนะครับผมนะโอเค จะอย่างไรก็ดีนะครับผม สรุปก็คือไอเดียของผมเนี่ยผมมองว่า18บาท60ตังค์18บาท40ตังค์ น่าจะรับอยู่นะครับผมแล้วก็ไปวัดแนวต้าน19บาท60ตังค์แล้วก็20บาทนะครับผมด้วยที่ เงินบาทเนี่ยเริ่มที่จะแข็งค่านะครับผม ตลาดเซนติเมนต์ในตลาดหุ้นบ้านเราในอาทิตย์หน้าน่าจะดีขึ้นนะครับผม นะครับผม เรื่องสงครามอิหร่านนะครับผมก็ คือ เราเพิ่งผ่าน รัสเซียยูเครนมานะครับผม คือแบบมันก็เริ่มแบบ ไม่ค่อยช็อกเท่าไหร่ใช่ไหม ตลาดมันก็ไม่ค่อย panic จนเกินไปนะครับผม นะ ผมว่าหน้าตลาดก็น่าจะรับรู้แล้วแหละนะครับผมเรื่องสงครามนะครับผม ก็หวังว่าอาทิตย์หน้าตลาดจะเขียวนะครับ ส่วน OR ก็ยังเป็นคำถามอยู่นะครับผมว่าเขาจะชัดเจน ไปในทิศทางใดนะครับผมสำหรับ OR เนาะ อันนั้นปล่อยให้เป็น หน้าที่ของ นักวิเคราะห์ของเขานะครับผมนะที่จะแบบ แชร์ไอเดียมา ให้กับเราแล้วเราก็ ตกผลึกเป็นความคิดของตัวเองอีกทีหนึ่งนะครับผมส่วนผมก็ เดี๋ยวจะเอามาแชร์กับเพื่อนๆอีกทีหนึ่งนะครับผมนะมาแลกเปลี่ยนไอเดียกันแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันเราจะได้อยู่ในตลาดหุ้นนี้ไปด้วยกันนานๆนะครับผม สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับผมที่กำลัง ชมคลิปนี้อยู่ก็ขอความกรุณา ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กำลังใจให้ด้วยนะครับผม การลงทุนมีความเสี่ยงนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการลงทุนด้วยนะครับ โอเค สุดท้ายท้ายสุดนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมเราก็คงต้องจบเพียงเท่านี้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ